นิดหนึ่งยกค้างไว้นิดหนึ่งผมผมจะได้รู้ก่อนใครยังไม่เคยเข้ามาบ้านนี้เลยพี่ให้ให้ความสนใจผมอย่าไปสนใจตัวเอง ให้ความสนใจเคยเข้ามาไหม มาแล้วนะสองคนมาแล้วอันนี้ก็นี้ก็มาบ่อย คือบ้านเนี้ยบ้านวัวเนี่ยนะครับเป็น <coughs> จริงๆแต่เดิมอ่ะเป็นบ้านท่านอาจารย์ตั้งใจจะสร้างอยู่นะ ถ้าพวกคนที่เรียนมาพอสมควรเลยจะเข้าใจว่าบ้านเสือเนี่ยมันจะให้เรื่องอำนาจเรื่องสุขภาพ มันจะมาก่อนนะเพราะว่าภูเขาเนี่ยมันอยู่หน้า นะเออ แล้วดาวกลางบ้านเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับให้เรื่องของสุขภาพ เรื่องของความสำเร็จอย่างอื่นอ่ะยกเว้นเรื่องตัง มาก่อน นะทีนี้ <coughs> ในยุคแปดนอกจากบ้านเสือแล้วมันจะมีอีกบ้านหนึ่งที่เขาเรียกว่าบ้านวัว บ้านวัวดาวหน้าบ้านเป็นดาวน้ำนั่นหมายถึงว่าเน้นเรื่องเงินเป็นหลัก การเงินจะมาก่อน นะครับดาวแปดมันอยู่หน้าบ้าน ในเวลา ของมันในตำแหน่งที่ถูกต้องดาวแปดมันจะอยู่หน้าบ้าน พอดาวแปดอยู่หน้าบ้านปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเทพเจ้าดาวน้ำดาวหลิงคือเทพเจ้า แห่งความมั่งคั่งอยู่หน้า ถ้าถูกเวลาถูกเงื่อนไข มันจะคงอยู่อย่างนี้ตลอดไป พออาจารย์มีบ้านเสือแล้วก็สร้างบ้านนี้ขึ้นมา ตั้งใจแต่เดิมคือจะมาอยู่ สลับกันอยู่ แต่ว่าบ้านนี้อาจจะอยู่ไม่เยอะเพราะก็เลยทำหลังเล็ก นะ อ่าพอลูกศิษย์มาดูเยอะ บ้านนู้นใช้รับแขกเยอะ มันก็ฟังก์ชันมันก็เริ่มผิด เพราะว่ามันต้องมีโต๊ะกินข้าวหลายตัวอะไรเงี้ยมันก็อยู่ไม่ไม่สมบูรณ์ก็เลยว่า ตัดสินใจว่าบ้านนู้นน่ะเราไม่ให้รับแขกแล้ว เราจะย้ายมารับแขกที่นี่ ที่นี่ก็เลยจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับลูกศิษย์เนี่ย ที่มาจากทั่วทุกทิศเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นบ้านวัวมันจะเป็นต้นแบบ ของบ้านทั้งหลายนะ ให้เข้าใจก่อนว่าเวลาอาจารย์ทำให้ดูเนี่ยให้เอาเยี่ยงอย่าเอาอย่าง ตำแหน่งทุกตำแหน่งในบ้านนี้ถูก set up มาสำหรับท่านอาจารย์เราไม่ใช่ท่านอาจารย์ใช้ไม่ได้ นึกออกไหม อ่า มหาเศรษฐีกินข้าววันละหมื่นนี้กินได้ เราเนี่ยไปกินข้าวมื้อละหมื่นเราก็ตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาเยี่ยงได้ดู concept อย่าเอาอย่าง เข้ามานั่งข้างในได้เลยเข้ามานะ วันนี้ถือว่าเปิดเลิกปีใหม่เรามาเรียนรู้ฮวงจุ้ยกันก่อนอย่างน้อยเอากลับไปใช้ที่บ้านแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จแน่นอนป่ารับรองว่าชีวิตดีขึ้น เต็มเต็มล้อมๆไปเลย คนไหนผู้ใหญ่นั่งไม่ได้นั่งกับพื้นไม่ได้ไปนั่งที่เก้าอี้นู่น นะรู้ตัวเองนะรู้ตัวเองใครนั่งไม่ได้นั่งพื้นไม่ได้ไปนั่ง นั่งด้านหลังระวังกล้องคุณตาโตเดี๋ยวไปบังกล้องคุณตาโตนั่งได้ทั้งหมดเลยโต๊ะรับแขกนั่งได้นะครับแต่ขอเป็นผู้สูงอายุนะเด็กๆมาไปนู้นเลย อ่ะเข้ามาแล้วฟังกัน เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยมันเลยเป็นตัวอย่างของบ้านนะ เวลามาดูดูอะไรให้ดูบรรยากาศ ให้ดูความรู้สึก นะให้สัมผัสถึงความรู้สึกว่า ปกติเราเห็นบ้านเนี่ยทุกทุกบ้านที่เราดูหรือเรารู้จักเนี่ยมันจะกั้นเป็นห้องห้อง สังเกตไหมข้อแตกต่างบ้านหลังเนี้ยมันมีห้องนอนห้องเดียว ที่อื่นมันไม่เป็นห้องเลยมันเป็นพื้นที่โล่งๆหมดเลย เหตุผลที่ต้องการให้เป็นพื้นที่โล่งคือต้องการให้พลังมันเชื่อม เรายิ่งมีห้องเยอะเท่าไหร่กั้นห้องมากเท่าไหร่ พลังเนี่ยมันเดินผ่านตามห้องไม่ได้ มันจะต้องรอ เพราะฉะนั้นถ้าพลังมันติดขัดมาได้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงอย่างนี้มันเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรกับเรามันจะเกิดว่าในชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันจะเป็นล็อกล็อก มาแล้วก็หยุด มาแล้วก็หยุด มาแล้วหยุด ทีนี้ระยะมันไม่ยาวพอห้องมันเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นมันจะมานิดเดียวกระเถิบนิดนึงนิดนึงนิดนึงกว่าจะคืบหน้าอีกนานเลย <coughs> นะในวิชาฮวงจุ้ยคิดง่ายๆการบริหารบ้านเนี่ยคิดง่ายๆเลย เหมือนบริหารตังค์ ทำยังไงก็ตามให้พลังเข้าบ้านเยอะที่สุด อยู่ในบ้านนานที่สุดมีพื้นที่ให้มันอยู่มากที่สุด แล้วก็ให้มันออกจากบ้านเราน้อยที่สุด นะเหมือนเงินเข้าบ้านเยอะๆพอเข้าบ้านมาเยอะเราไม่มีที่เก็บ เรามีของวางเต็มไปหมดเลยเก็บไม่ได้มันก็วางได้แค่นิดเดียว ต่อให้มันเข้าเยอะมันก็ไม่มีที่เก็บ นึกออกไหม อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินเข้ามาบ้านเยอะๆเราต้องมีพื้นที่วางมันไว้เราต้องมีพื้นที่เก็บมันเพราะฉะนั้นพื้นที่โล่งเป็นเรื่องจำเป็น เห็นไหมแล้วก็ให้มันออกบ้านเราช้าๆเพราะฉะนั้นถ้าสัดส่วนแบบนี้เป็นไงเงินเหลือไหม เหลือใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้เราเป็นไงมาเล็กๆออกใหญ่ๆมันก็ไม่เหลือไง แค่นี้ ฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าตั้งต้นให้ถูก หลายๆคนไปดูว่าอยู่บ้านเสือบ้านวัว บ้านนู้นบ้านนี้นอนทิศไหนห้องนอนอยู่ไหนไอเนี้ยคือเรื่องปลาย ปลายเหตุมากๆนะต่อให้บ้านหลังนี้เนี่ยบ้านนี้เลยยกไปเลยตั้ง ทิศทางที่ดีเป็นมงคลสำหรับชีวิตเราเลย แต่ไปสร้างอยู่บนกองขยะ หรือไปอยู่ในสลัม ถามว่ามันจะ work ไหม ทำฮวงจุ้ยได้ไหม อ้าวทิศมันก็ถูกนี่ ห้องนอนมันก็ถูกประตูมันก็ถูก แล้วทำไมมันทำไม่ได้อะ เห็นไหม พวกเราไปไปเข้าใจเองว่าเวลาเราทำฮวงจุ้ยแล้วมันจะต้อง นอนตรงไหนดีคะหันหัวไปทางไหนดีคะ มันก็ยังติดกับพื้นๆเหมือนเมื่อวานมากางเต็นท์ปีจักรจันทร์เนี่ยพี่รอน จะเอาหัวหันไปทางไหน ที่เราก็นึกอยู่ เออเออทางไหนดีวะ นึกไม่ออกเหมือนกัน ตามสะดวกเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปลีกย่อย หรืออย่างเมื่อเช้า ไปรับพลัง ที่ตรงไหนก็ได้ที่ที่เราลงไปแล้วเรานั่งแล้วสบาย เราก็เลือกเอาแต่เราอะ เบสิกเราจะไปมองเรื่องที่มันเป็นปัญหาก่อนไง เพราะฉะนั้นเหมือนกันการทำฮวงจุ้ยบ้านกับการใช้ชีวิตเหมือนกัน นะเริ่มต้นทำอะไรไม่ได้อยู่บ้านเก่ามันจะเฮงซวยยังไงช่างมันก่อนไม่ทำอะไร อย่างแรกคือเก็บมันให้สะอาด เก็บมันให้สว่าง เก็บมันให้โล่งถ้ามันเก่ามันโทรมสีมันกระดำกระด่างทาสีใหม่ ทำแค่นี้ก่อน หัวเตียง อันนั้นค่อยย้ายค่อยว่ากันแต่เบสิกต้องทำแบบนี้ก่อน นะ กลับไปเนี่ยปีใหม่เนี่ยทำได้เลยเริ่มจากประตูรั้ว จากประตูรั้วนะเพราะนอกประตูรั้วเราควบคุมไม่ได้เราช่างมันก่อนนะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปรับแต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ นอกรั้วเราควบคุมไม่ได้ อะไรที่เราควบคุมได้คือผนังรั้วบ้านเรา ผนังรั้วบ้านเราเราคุมได้ทาสีมันให้มันสดใส ให้มันดูสะอาดรั้วที่มันกระดำกระด่างสีตกมั่งมีตะไคร่ขึ้นมั่งอย่างนี้ไม่ work เป็นหยิน ไม่ต้องแดงแป๊ดขนาดนั้น เอาสีสุภาพสว่าง มองและสดชื่น มีพื้นที่ด้านหน้าสามารถปลูกต้นไม้ได้ไหมปลูกดอกไม้ได้ไหมปลูกดอกไม้ได้ปลูกดอกไม้เป็นแนวรั้วมา รั้วต้องมีรั้วไม่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดไม่มีรั้วไม่ได้ เวลาไม่มีรั้วเหมือนเราเติมน้ำเข้าไปในในในบ่อที่มันรั่ว มีทางเต็มไหม ควบคุมได้ไหม ไม่ได้ เพราะบ้านไหนที่อยู่บ้านต่างจังหวัดที่อยู่แบบไม่มีรั้วนะไม่มีทางควบคุมชีวิตตัวเองได้ ชีวิตเราจะขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศรัฐบาล และ อะไรนะที่เนี่ยคนละครึ่ง ใช่ไหม คนละครึ่งเออยังไม่ได้สักครึ่งเลยนะ เนี่ยต้องไปขออาจารย์ครึ่ง นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันควบคุมชีวิตสมมุติถ้าบ้านเราไม่มีรั้วง่ายๆไม่จำเป็นต้องสร้าง ปลูกต้นไม้ประมาณสักหัวเข่าใช้แรง ไม่มีเงินแล้วก็จะบอกว่าไม่มีตังค์พี่รอนแพง ไปซื้อต้นไม้มาถูกๆเนี่ยไปหาตลาดส่งมาเนี่ยสิบบาท ใช่ไหมขุดเป็นแนวปลูกให้มันเป็นแนวชิดๆกัน ล้อมกรอบมันไว้แค่นี้ก็ทำได้แล้ว ยังไม่มีงบทาสีแต่ว่ามีพื้นที่ปลูกดอกไม้ได้ไปซื้อดอกไม้มาปลูกได้ ดอกไม้ถูกๆเยอะแยะ ใช่ไหมซื้อเม็ดดาวเรืองไปเก็บเม็ดถ้าไม่มีจริงๆไปขโมยเม็ดเพื่อนบ้านมาก็ได้เม็ดดาวเรืองมาโรยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้น ฮวงจุ้ยไม่ได้อยู่ที่ตังอยู่ที่ใจ ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนจะมาอ้างว่าไอ้นู้นทำไม่ได้ไอ้นี่ทำไม่ได้ไม่ใช่อยู่ที่เราเริ่มที่จะทำไหม พอทำหน้าบ้านดีสวยงามแล้วจากรั้วบ้าน เข้ามาถึงตัวบ้าน นะเอารั้วก่อน รั้วต้องทึบ รั้วโปร่งโปร่งโล่งๆไม่ได้ นะหลายคนเวลามาฟังก็บอกว่าอ้าวพี่รอนถ้ารั้วมันโปร่งเนี่ยพลังมันจะได้ไหลเข้าบ้าน ใช่ไหม เออแต่เราลืมคิดไปว่าบ้านเรากับถนนอะไรสูงกว่า ใช่ไหมส่วนใหญ่อะไรสูงกว่า บ้านใช่ไหมถ้าบ้านเราสูงกว่าพลังมันจะไหลเข้าหรือมันไหลออก ใช่เพราะฉะนั้นที่เขามีรั้วสูงๆหรือมีรั้วทึบๆเขาไม่ได้กันพลังเข้าเขากันพลังออก พลังจากบ้านเรามันจะได้ไม่ไหลออกไปไว มันจะได้ขังอยู่ในบ้านเราได้นาน เห็นไหมอันนี้คือเข้าใจยัง นะ เพราะฉะนั้นมีรั้วประตูรั้วต้องทึบ ประตูรั้วเนี่ยสีมันไม่สวยก็ไปซื้อกระป๋องสีมานะร้อยหนึ่งสองร้อยก็ทาเอาวันหยุดก็ทาเอา ใช่ไหม มีลูกศิษย์คนหนึ่งอะรั้วอันลอยเนี่ยมันดำกระดำกระด่างเนี่ยเขาก็ทำกันเองสองคนนะ ซื้อแปรงมาขัดขัดสีเสร็จทาสีแดงเรียบร้อยแต่งลายสีทองเขียนสองอาทิตย์เสร็จแล้ว แค่นี้ไม่มีตังค์ก็ทำได้แต่ขี้เกียจไม่ทำก็ไม่ช่วยไม่ได้ละ รั้วเรียบร้อยละ จากรั้วถึงประตูหน้าบ้าน นะอันนี้เขาเรียกโอกาสอยากมีโอกาสเยอะๆมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสมีลูกค้ามีโอกาสมีคอนแทคใหม่ ต้องให้มันมีพื้นที่ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีพื้นที่ทำยังไงก็ทำที่มันไม่มีนี่แหละให้มันสะอาดให้มันโล่งให้มันมีมากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอะไรรกอะไรเกะกะเอาออกไปให้หมด ยังตัดใจไม่ลงเอาไปไว้หลังบ้านก่อน นึกออกไหมปัญหาคือตัดใจไม่ลง จะทิ้งก็เสียดาย นะจะมาสิบปีแล้วยังไม่ได้ทำเลยอย่างนี้ไม่เอา กลับไปวันนี้ตัดใจเลยทุบหม้อข้าวป๊าบโยนทิ้งเลย นะ แต่ต้องถามคนที่บ้านด้วยนะ ผมเคยโยนทิ้งแล้วคนที่บ้านตามเก็บกลับมาใหม่ นะไม่ได้ เอาเคลียร์ให้มันโล่งๆนะเหมือนเดิม มันสกปรกมันเลอะเทอะมันเป็นตะไคร่ขัดมันซะล้างให้มันสะอาดตรงไหนทาสีได้ทาสีให้มันสดใส อะไรที่มันเกะกะ เอาออก สิ่งที่มันมีประโยชน์คือแสงสว่างกับต้นไม้ดอกไม้ ใส่เข้าไปแต่อย่าใส่ให้มันรกจัดใส่ข้างๆให้มันดูสวยงาม ความรู้สึกพลัง สิ่งที่เรามองเห็นมันคือพลัง อะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกสดชื่นเรารู้สึกว่ามันดูสะอาดมันดูสว่าง มันจะให้ความรู้สึกที่เป็นมงคล หลายหลายคนเคยมาออกกำลังกายกับพี่รอนเห็นบ้านตรงแพะหยางไหม บ้านนั้นที่พี่รอนชี้ให้ดูนะบ้านที่อาจารย์เขาซื้อมาจากลูกศิษย์อะที่พี่รอนเรียกว่าบ้านเซเว่นสมัยก่อนมันเป็นผนังลอฟ เคยเห็นนะแล้วมันก็แต่งขอบดำๆเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันบรรยากาศมันรกมันดูเก่ามันดูโทรม แต่ตอนนี้อาจารย์รีโนเวทมันใหม่แล้วเราผ่านไปลองไปแวะดูเราจะเห็นมันสว่างมันสะอาด มันขาวมันดูมีพลังขึ้นมา เห็นไหมไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรเลยเปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนแค่โทนสีมันจะให้ความรู้สึกที่บ้านนั้นน่ะน่าอยู่ดูสว่าง พลังมันก็จะเห็นบ้านเราเป็นแบบนั้นเหมือนกัน พวกเราอยู่แบบ เอาเรื่องความเป็นอยู่มามาทีหลังเนี่ย มันก็จะสะท้อนชีวิตเรามันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์สอนให้ปราณีตตั้งแต่การกินการอยู่การใช้ชีวิตนะสำคัญที่สุดคือบ้านเพราะเราต้องอยู่กับมันตลอดเวลา บางคนปล่อยปละละเลยแล้วมัวแต่ยุ่งค้าขายเราคิดว่าค้าขายเยอะทำงานเยอะแล้วเราจะได้ตังค์เยอะ อันนั้นน่ะมันไม่จริง นะถ้าทำงานหนักทำงานเยอะแล้วได้เงินเยอะเนี่ยกรรมกรมันโคตรรวยแล้ว ถูกไหมใครทำงานหนักกว่าคนกรรมกรนะ มันจะต้องมีวิธีคิดเนี่ยสิ่งที่มันผิดปกติคือดูนี่คนพวกนั้นเขาอยู่แบบไหน คนที่หาเช้ากินค่ำเขาอยู่แบบไหนคนที่เป็นแรงงานเขาอยู่แบบไหนอยู่แบบแบบนั้นอุดอู้ มืด อยู่แต่สักว่าอยู่เป็นที่อยู่อย่างนี้แล้วเราใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางเราจะรุ่งเรืองไม่มีทาง เราจะรุ่งเรืองในอาชีพที่มันเป็นอาชีพสีเดาสีเทาสีดำ อย่างนั้นอ่ะอยู่ได้ ทำมาหากินได้แต่ถ้าเราค้าขายทำงานธุรกิจเนี่ยถ้าเราอยู่แบบนั้นมันจะยิ่งทำให้เราตกต่ำ และสภาพจิตความคิดเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามบ้านที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่เคยโทษว่าบ้านนี้ไอ้คนนี้นิสัยไม่ดีคนนั้นเป็นแบบนี้ไม่เกี่ยวเลย เราให้คนดีแค่ไหนก็ตามไปอยู่ในบ้านมืดๆนะไปอยู่ในบ้านรกๆนะ ประมาณสามปีมันจะกลายเป็นคนขี้เกียจ โดยธรรมชาติ แต่ถ้ามัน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 เปลี่ยนตัวเองได้เอามันไปอยู่ในที่รกแล้วมันยังมีความรู้สึกมีพลังโมเมนตัมของความเป็นหยางอยู่เขาก็จะลุกขึ้นมาเก็บบ้านให้มันสะอาด นึกออกไหม ถ้าเขาเก็บบ้านให้มันสะอาดปุ๊บมันก็จะค่อยๆพัฒนาอันนี้เขาก็จะปรับอันนี้เขาเรียกปรับสถานที่ให้เข้ากับตัวเอง แต่ถ้าเรายอมให้สภาพแวดล้อมมันครอบเราอยู่เราอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นเหมือนสภาพแวดล้อม เสียหายนะ อ่ะทีนี้โอกาสคือจาก รั้วถึงประตูหน้าบ้านทำให้มันสว่างทำให้มันสะอาดทำให้พลังมันเคลื่อนที่ได้ง่ายๆ อะไรที่มันขัดขวางเอาออกให้หมด สิ่งที่มันขัดขวางเนี่ยรวมกระทั่งถึงลายที่พื้น ถ้าลายที่พื้นเนี่ยมันเป็นลายที่มีเห็นความแตกต่างระหว่างสีชัดเจน มีมุมแหลมมี contrast เนี่ยพลังมันจะกระจาย นะ พี่เราไม่ได้มีเวลาอธิบายพวกเราเรื่องพลังเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าเราเข้ามาแล้วจะฟังแต่คร่าวๆคือพลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วมัน sensitive มากมันบาง พอมันเจอลายที่พื้นที่เป็นมุมแหลมปุ๊บมันจะกระจาย นึกออกไหมมันเคลื่อนตัวเป็นวงกลมอย่างนี้นะเวลามันเจอลายอะไรที่มันมันมันผิดปกติหรือมันเจอรูปลักษณ์ที่มันเป็นแหลมเป็นคมเนี่ยสีมัน contrast มากๆเนี่ยพลังมันจะกระจายตัว พอพลังมันกระจายตัวเนี่ยพลังที่เราจะใช้ได้เนี่ยคือพลังที่มันเซตตัวรวมกันแล้วมันถึงจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องให้มีพื้นที่ไง เข้าใจไหมเดินมาเดินมาเข้ามาเข้ามาเข้าไปนั่งในโต๊ะกินข้าวก็ได้ไม่เป็นไรแม่นั่งแม่นั่งไม่ได้แม่ไปนั่งบนโต๊ะกินข้าวฟัง เออค่อยๆเข้ามาไม่ไม่เป็นไรนู่นก็มีห้องโต๊ะทำงานอาจารย์ก็มี มุมในนู้นไปได้ นะ เนี่ยเราเราเราไปเข้าใจเบสิกแบบนี้ก่อนนะพลังมันพลังมัน sensitive ทำไมต้องการหมิงถางหมิงถางเยอะเพราะว่าต้องการให้พลังมันมันค้างอยู่แล้วมันกลับมาเป็นมันกลับมารวมตัวกันใหม่ นี่คือเหตุผลที่เราต้องการหมิงถาง สองคือให้เวลามันเปลี่ยนตัวเอง ตัวพลังมันเองเนี่ย โดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยมันเป็นบวกหรือมันเป็นลบมันไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับว่ามันผ่านอะไรมาหรือมันเจออะไร นะ ถ้า มันผ่านของเหม็นมาปุ๊บตัวมันก็จะกลายเป็นอัปมงคล นะสมมติพลังจะถึงบ้านเราแล้วผ่านกองขยะ นึกออกไหมอ่ะบ้านเราอยู่งี้ใช่ไหมรั้วหน้าบ้านเรามุมบ้านเราฝั่งนี้เขาทิ้งขยะไว้พลังวิ่งมาจากขวาวิ่งมาปั๊บผ่านกองขยะ มาถึงหน้าบ้านเรามันกลายเป็นพลังอัปมงคลและเป็นหยินแล้ว เราใช้พลังก็เป็นหยินต่อให้คุณทำฮวงจุ้ยในบ้านเยอะแค่ไหนก็ตาม มันก็ยากที่มันจะเคลื่อนไหวเพราะต้นทางมันเสีย เหตุผลที่อาจารย์ต้องการให้มันมีหมิงถางหรือว่าต้องการให้มันมีพื้นที่ พอมันเป็นหยินมาปุ๊บมันมาพักแล้วมันค่อยๆคลายความเป็นหยินออก ให้มันกลับตัว ให้พลังมันเปลี่ยน ความเป็นหยางคือพื้นที่โล่งๆแบบนี้สะอาดสะอาดสว่าง ที่มันมีมีความเหม็นมันก็ค่อยๆหายไป แล้วมันก็จะกลายเป็นพลังที่เป็นมงคลเข้าบ้านเรา เนี่ยถ้าเราเข้าใจแบบนี้มันคือความเชื่อมโยงของพลัง นะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นสลัมพลังผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่ความเป็นหยินบ้านนู้นตากผ้าบ้านนี้วางของบ้านนั้นทำกับข้าว พลังผ่านมาเป็นหยินหมดเลยแล้วมาบ้านเราบ้านเดียวปังทำฮวงจุ้ย มีหน้ากว้างอยู่สามเมตรมันผ่านหน้าบ้านเรายังไม่ทันทันอะไรเลย ใช่ไหมมันยังเปลี่ยนตัวไม่ทันเลยมันยังแก้ไขอะไรไม่ได้เลยมันก็ยังเป็นหยินอยู่เดิม แล้วเราจะไปทำอะไรได้ อันนี้คือสภาพแวดล้อมมันไม่อำนวย นั้นทำได้อย่างเดียวคือทำในบ้าน ค่อยๆไล่มาอย่างน้อยดีกว่าไม่ได้ทำนะเก็บหน้าบ้านเมื่อกี้อ่ะจนมาถึงประตูหน้า อันนี้คือโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเราลูกค้า ทุกอย่างสัญญา ตำแหน่งใหม่ อยู่ที่ตรงนี้หมดเลย พอผ่านประตูหน้าเข้ามา ปั๊บทีนี้มาละจำแนกแล้วว่าจะเอาอะไร นะ ถ้าจะ มีลูกค้าแล้วถ้าอยากจะขายได้ พลังจะต้องวิ่งจากประตูหน้าไปถึงห้องครัวได้โดยที่ไม่มีอุปสรรค โดยที่จะไม่มีอะไรเปลี่ยนให้มันมีสภาวะกลายเป็นหยิน เข้าใจยัง ผ่านมาปั๊บ เจอถังขยะมันก็เป็นหยิน เจอตู้เย็นมันก็เป็นหยิน เจอท่อระบายน้ำมันก็เป็นหยินเจอห้องส้วมมันก็เป็นหยิน เพราะฉะนั้นเราต้องบังคับมันว่ามันผ่านมาแล้วมันผ่านอะไรบ้างจนไปถึง ห้องครัว อันนี้มันถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการขาย นะแค่ขายได้ก่อน พอหลังจากขายได้ปุ๊บมีกำไรไม่มีกำไรค่าใช้จ่ายต้นทุนทั้งหลายดูที่โต๊ะกินข้าว พลังจากประตูหน้ามาถึงโต๊ะกินข้าวได้ไหมมีอะไรขวางไหม โต๊ะกินข้าวพลังเข้าไปได้ง่ายไหม วนได้รอบไหม อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งก็ต้องค่อยๆไปไล่ พอหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วเหลือกำไร เงินเก็บใช่ไหม ก็ต้องไปดูที่ห้องนอนพลังจากประตูหน้าเข้าห้องนอนได้ไหม มีอะไรขวางไหมเข้าไปแล้วถูกต้องไหม เห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันมีขั้นตอนของมัน นะ มันไม่มีทางลัดมันเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เสมอ ทีนี้พอเราดูเข้าใจเราก็จะย่อยลงไปอีก พูดถึงห้องครัว เราก็ต้องคิดต่อว่าเปลี่ยนใหม่ละประตูห้องครัวคือประตูรั้ว เตาคือบ้าน ทำยังไงให้พลังจากประตูรั้วมาถึงประตูบ้านได้ถูกต้องไม่เสียหาย เห็นไหมเหมือนกัน concept เหมือนกัน ประตูห้องนอนคือประตูรั้วเตียงนอนคือบ้าน ปลายเตียงคือหน้าบ้านทำยังไงให้พลังจากประตูรั้วมาถึง เตียงมาถึงที่นอน มาถึงตัวบ้านได้ อันนี้คือการเคลื่อนที่ของมัน ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ มันก็จะง่ายขึ้นแล้ว อ่ะและเรื่องอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่จำเป็นต้องเข้าใจก็คือเวลาพลังเนี่ยเมื่อกี้พี่ลองบอกแล้วมันเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะพอมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมปุ๊บผลจากการเคลื่อนที่เป็นวงกลมจะทำให้มันถอยหลังไม่เป็น เราลองนึกดูมันมีแรงเหวี่ยงอย่างนี้มันเหวี่ยงไปข้างหน้า มันจะถอยหลังกลับมาไม่ได้ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นพลังเนี่ยเวลามันเลยแล้วเลยเลย สองคือในเมื่อมันเหวี่ยงตัวเป็นวงกลมแบบนี้มันจะไม่สามารถหักเลี้ยวได้ทันที จะให้มันเลี้ยวซ้ายทันทีอย่างนี้มันไม่ได้มันจะต้องมีสเปซใหญ่มันจะต้องตีวงกว้างเพื่อจะเลี้ยว ใช่ไหมถ้ามันหมุนอย่างนี้จะให้มันเลี้ยวซ้ายยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยมันต้องฝืนตัวเอง เพื่อเลี้ยวซ้าย มันทำได้ไม่ง่าย แล้วถ้าให้มันยูเทิร์นล่ะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย ใช่ไหมเพราะมันต้องหมุนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วต้องควงเพื่อกลับมาอย่างนี้ มันทำไม่ได้ ถ้าต้นทางเราเข้ามาคือประตูพลังวิ่งเข้ามาอย่างนี้ นะ แล้วไอ้หน้าต่างเนี่ยสมมุติหน้าต่างนี่คือเตียงหัวเตียงไปนั่งทางนู้นนะไปทางหน้าบ้าน ปลายเตียงมาทางนี้ อันนี้คือประตูห้องนอน อันนี้คือหน้าบ้าน เห็นไหม ถ้าจะให้พลังมาเข้าเตียงได้มันจะต้องวิ่งอ้อมอย่างนี้เพื่อเข้า ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ สมมุติถ้าประตูห้องนอนเราอยู่แบบนี้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งตั้งเตียง ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งตั้งเตียง นะต่อให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งมงคลที่สุดเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องที่สุดก็ตั้งไม่ได้เพราะมันไม่มีประโยชน์ เนี่ยรูปแบบในเนี้ยเราจัดให้ดูแล้วในบ้านท่านอาจารย์นะ อย่างห้องนอนอาจารย์เขาวางเตียงยังไง วางเอียงอย่างนี้โอเคอย่างโต๊ะทำงานเห็นไหม หน้าโต๊ะทำงานคือหน้าบ้านมีหมิงถาง หลังโต๊ะทำงานเป็นผนังทึบตันนี่คือตัวอย่าง เนี่ยเวลามาดูเราเข้าใจบรรยากาศแบบนี้นะ แล้วจะได้ ทำได้ง่ายๆเสร็จยัง เหนื่อย หายใจไม่ทัน ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกใส่หน้ากากไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยเหนื่อยมาก
อ่าก็เป็นตัวอย่างรอบของการบรรยาย
อ่าเดี๋ยวตาโตวนๆมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ไม่วนแล้วใช่ไหมผ่านแล้วผ่านเลย เดี๋ยวมีอีกหลายจุดมีหลายจุด
อีกหลายอีกทยอยมาอีกป๋า
ป๋าน่ะอยู่นี่แหละป๋าไม่ไปไหนละตาโตก็ไปตามจุดต่างๆแล้วกันอ่างั้นก็ไปดูไลฟ์จุดอื่นๆแล้วกันนะอ่าของป๋านี่บ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันใหม่